กาญจนบุรีเปิดงานตลาดนัดความรักครอบครัวพลังบวกจังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ 4 ประจำปี 2568 เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 19 กันยายน 2568 ที่บริเวณโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง บ้านหนองทรายหมู่ที่ 6 ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี นายสุเทพวงศ์วัชรมงคล นายอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดงานตลาดนัดพลังบวก โดยมีนายศิวโรฒ จิตนิยม คณะกรรมการจัดงานกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยนายแรมเชียงกาครูใหญ่ โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองทราย ผู้ดำเนินรายการ เจ้าหน้าที่ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน คณะอาจารย์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ผู้แทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรี ผู้แทนสาธารณสุขอำเภอพนมทวน ผู้บริหารท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้อำนวยการ ครูนักเรียนทั้ง 3 โรงเรียน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสะลุมพุก ผู้แทนครอบครัวพลังบวก และท่านผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการปาฐกถาธรรม เรื่องความรักในครอบครัว ความรักในชุมชนและสังคมไทย โดยพระครูสุตตการจนวงศ์เจ้าอาวาสวัดปลักเข้า เจ้าคณะตำบลทุ่งสมอ ดอนเจดี การร้องเพลงชาติไทย เพลงสรรเสริญพระบารมี การรำกลองยาว การแสดงรำยุทธหัตถี เพื่อน้อมใจถวายแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ การมอบต้นไม้ประจำพระองค์ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 แก่โรงเรียน กิจกรรมถอดบทเรียนครอบครัวพลังบวก และร่วมปลูกต้นรวงผึ้ง เป็นต้น นายศิวโรจน์จิตนิยมคณะทำงานกล่าวว่าสำหรับงานตลาดนัดความรักครอบครัวพลังบวกจังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ 4 วันนี้ ต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่ศูนย์คุณธรรม ที่ได้สนับสนุนงบประมาณมาให้ดำเนินงานอย่างต่อเนื่องตลอดมา ขอบคุณคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมปรารถนาวงศ์บุญหนัก และคณะอาจารย์ทุกมหาวิทยาลัย ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันถ่ายทอดชุดความรู้ให้กับครูกอไก่ ครูขอไข่ เพื่อให้ถ่ายทอดกระบวนการต่อไปยังครอบครัวพลังบวก แล้วทำให้ครอบครัว พ่อแม่ลูกหรือปู่ย่าตายายหลานรักกันมากขึ้น ซึ่งนับว่าเป็นความจำเป็นอย่างมากในสภาพสังคมปัจจุบันที่มีข่าวแต่ละวัน เรื่องการใช้ความรุนแรงในครอบครัว ครอบครัวแตกแยก ครอบครัวไม่มีความสงบสุข ขอบคุณครูกอไก่ ครูขอไข่ และแกนนำที่ได้เสียสละเวลาทั้งการรับความรู้ถ่ายทอดความรู้ พร้อมทั้งค้นหาแกนนำครอบครัวพลังบวก เพื่อเป็นครอบครัวตัวอย่างให้ครอบครัวอื่นทำตามได้ง่ายขึ้น ขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนทั้งในส่วนท้องถิ่นชุมชน ผู้นำท้องที่วัดโรงเรียน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อาสาสมัครต่างๆ ที่ได้ร่วมมือกันดำเนินงานในโครงการนี้ และส่วนที่สำคัญมากที่สุดคือต้องขอบคุณครอบครัวพลังบวกทุกครอบครัว ที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันกับโครงการตั้งแต่ต้นและกิจกรรมในวันนี้ เพราะการทำให้ครอบครัวเข้มแข็ง มีความสุขจะทำได้ง่าย ถ้าคนในครอบครัวยินยอมพร้อมใจร่วมกันดำเนินการ การดำเนินงานโครงการครอบครัวพลังบวกที่ทำอยู่นี้ทุกภาคส่วนที่มีอยู่ในชุมชนท้องถิ่น จะต้องร่วมมือกันทำให้ขยายเพิ่มจำนวนครอบครัวพลังบวกให้มีมากยิ่งขึ้น ให้ครบทุกครอบครัวที่มีในชุมชน เพราะครอบครัวเป็นส่วนสำคัญมากที่สุดในการที่จะทำให้คนในชุมชน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ได้ในภาวะการที่ประเทศไทยและสังคมโลกกำลังเข้าสู่ภาวะสังคมสูงวัย ที่จำนวนผู้สูงอายุมีเพิ่มมากขึ้น จึงต้องเตรียมการรองรับเหตุการณ์หรือสถานการณ์ ที่จะเกิดขึ้นในชุมชนให้มั่นคงและแข็งแรงต่อไป นายศิวโรฒกล่าวต่ออีกว่าสำหรับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองทราย ตั้งอยู่ถนนสายพนมทวนกำแพงแสน อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาศึกษาดูงาน ด้านเกษตรและด้านกิจกรรมที่ทำขึ้นภายในชุมชน โดยมีวิทยากรที่คอยให้ความรู้และถ่ายทอดประสบการณ์ ในการทำการเกษตร พร้อมทั้งน้อมนำหลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต ให้มีความอยู่ดีมีสุขทั้งทางด้านร่างกายจิตใจ ของเกษตรกรไทย ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองทราย เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ปฏิบัติจริงเป็นรูปธรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรวมตัวของเกษตรกรที่ต้องประกอบอาชีพเดียวกัน ให้เข้ามาร่วมถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์และส่งต่อคนรุ่นหลัง สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนและเพิ่มมูลค่าผลผลิตให้เกิดประโยชน์สูงสุด
จัดขึ้นเป็นครั้งที่ออก นะครับถึงความรักความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นลูกที่มีความคิดเห็นต่อพ่อแม่ ต่อปู่ย่าตายาย ต่อคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่มีความรู้สึก หรือคนที่อยู่ในครอบครัว สมัยก่อน นะครับครอบครัวมีความผูกพันกันมาก นะครับระบบเทคโนโลยีมันเชี่ยว ต่างๆเข้ามา
ค่อนข้างที่จะตายหมดก็เลยวันนี้เราบอกว่าเราจะขอดูแลปลูกต้นไม้ของเสด็จพ่อร10คือต้นรวงผึ้ง หมู่บ้าน แล้วก็ของต้นเกสรกระดาษครับ ตัวแทนที่สองจะสีเหลืองคล้ายๆเหมือนดอกคูณ แต่ช่อจะเล็กกว่ากลีบดอกจะเป็นที่นอนนิดหนึ่ง ใครเคยปลูกทุเรียนลักษณะแบบนั้นหลังจากเลิกก็ช่วยประสานนำไปปลูกด้วยนะครับเนาะแต่เรื่องของการแต่งกายนะครับ ถูกไหมครับโอเคครับขอมองกล้องนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ เราแบ่งเป็น3เวทีเนาะ เวทีข้อพันอย่างไร ขอขอบเรียนอีกหนึ่งเวทีหมด3เวทีด้วยกันครับ
เนี่ย ไม่รู้แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยความรู้ไม่รู้ไม่เป็นไรเขาพาทำอะไรถามอะไรตอบโอเคป่ะโอเคไหม
ใหม่ไหม
เออใหม่ไหม เดี๋ยวเราต้องแนะนำเหมือนกันแนะนำแค่นี้เลยตัวที่มาจากกรุงเทพแค่นี้เลยเดี๋ยวพวกเราพูดว่าชื่อเล่นพูดชื่อเล่นแล้วก็อยู่ปไหนโอเคจะแนะนำพร้อมสะบัดหน้าไปทางขวา ตัวที่กรุงเทพอย่างเงี้ยพวกเราก็แบบตัวปหนึ่งอย่างเงี้ย
เราจะมาช่วยกันคิดว่ามันมีปัญหาอะไรไหมในโรงเรียนของเรา
อ่านนะลูกนะ ทีละคนเลย
รู้ให้กันบ้างเลยนะขอมีนักถ่ายรูปยิ้มนะฮะมีไหมฮะมีภาพปัญหาเรามีอะไร
มีเพื่อน เรียนไม่เก่ง
ผมไม่แข่งภาษาไทย มีบูลลี่นะครับตามร่วมกันนะฮะไม่มีผิดไม่มีถูก นะครับ เพื่อนทุกคนอาจจะมีในใจ
ไม่ส่งการบ้านทำงานไม่เสร็จ อะไรนะ เล่นกันดึงกางเกง เพื่อนใช่ไหมลูกโอ้โห เขานึกออกแล้ว